เนี่ยแก๊สดู
ดีพี่เอาตัวนี้มากำลังเล่นเลยพี่หัวอยู่นี้ใช่ตัวเก่าหลายแสนนะพี่
โดน หรือทั้งคันนี่มึงดูนี่นี่น็อตไทเท
แต่น็อตไทเทกระจกก็ดาจิมมาเลย
แล้วแต่
อ๋อไม่ใช่แรปเปอร์นะอ๋ออะไรพี่น็อต
ไม่ใช่ น็อตไทเทโช้คนี่ upside down
โอ้โห
นี่มึงดูนี่ขูดชามไล่เม็ด
โอ้ตามสูตรอยู่แล้ว
โอ้โหเชื่อไหมสตาร์ทปุ๊บนี่นะบิดทีเดียวนะบิดจากกรุงเทพเสียงดังไปบรอง
โอ้โหบล็องนิวยอร์ก
บัวทอง
มันจะก็เล่นบางบัวทองโหพี่
ของประปานี่เหยินทุกไฟแดง
อะไรเหยินน่ะ
เยอะเยอะยกเนาะล้อ
ยกล้อฮะอ๋อ เรียกเหยินเหรอโอ้
เหยินทุกไฟแดง
ศัพท์นี้ใหม่อะผมไม่รู้อ่ะพี่
โอ้ยสัตว์เอ้ย
โอ้สุดยอดเลย
โหพี่สแมัแต่อะ
โอ้อยู่แล้ว
ขอซ้อนด้วยได้อะ
ได้อยู่แล้วโอ้ย
แล้วเรามาทำอะไรกันแถวนี้อะพี่
ต้องลอง มันเป็นไลฟ์สไตล์แบบว่ามันต้องจอดโชว์รถหน่อยบางทีไม่ได้ไปไหนหรอก
อ๋อ
เออ
โอ้ย
น้องมาบิดอะไรกันเสียงดังแถวนี้เนี่ยอย่าให้รู้นะว่าแว้นกันไปเส้นไหนอะ
อะไร แล้วล่ะ เฮ้ยไม่เหรอพี่แจ้งตำรวจจับเหรอ
เปล่าจะฝากซื้อยาดมดิไอเหน่งมันไม่มากูเหนื่อยกูเหนื่อย ไอสัตว์ให้กู tie-in อยู่คนเดียวเลย
โอ้แล้วพักหลังยาวๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออ
เออให้พี่ลอง test เสียงนี้ได้ป่ะวะ
ได้เลยได้ลอง
เออ
เฮ้ยบิดไปอย่างนี้บิดอย่างนี้บิดเอามานี้บิดอย่างนี้ ไปบิด
เครื่องเฮียอะไรยิ่งเร่งยิ่งเบา ไม่ทำร้านไหนมาเนี่ยยิ่งเร่งยิ่งเบาเนี่ย
ยังไม่ได้ดึงไส้ออก
อ๋อเหรอ
พ่อยังไม่ได้ดึงไส้
โอ้โหบิดสุดขนาดนี้แล้ว
อ่ะพอ ยังไม่ได้ขับน้ำมันหมดแล้ว
เฮ้ยพี่ได้ว่ะ
ได้อ่ะดิ
โอ้โหโคตรดีเลยเดี๋ยวนะเอาไปโชว์เขา
ได้ อีกทีแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว ทำอะไรอ่ะ
อุ่นปลาดุก
พี่บ้าเปล่า เอา ท่อตีมาหลายพันเอาไปอุ่นปลาดุก
มันไม่มีเตาย่าง
อ๋อ
เฮ้ยพวกเราสุดยอดเลยสุดยอดเอ้เว้ยเอ้นี่แก๊งพวกผมมีอะไรแสนเอ้ย
สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว มีอะไรบ้างพี่
อย่าเก๋าอย่าเก๋าพี่
มีเย็นเย็นมีเย็นเย็น
อะไรนะ
มีเย็นเย็น
มีเย็นๆมีบ่ายๆ
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้เราออกแว้นเลย
เฮ้ย
เรียบคลองประปาเดี๋ยวเฮ้ยใครวะ
เฮ้ย มายากลเปิดหมวก
ช่างอ่ำพวกเธอนี่นะ
คุณหนูครับ
ว่ายังไงตรี
ผมว่า คุณหนูกลับเถอะครับดูแล้วสถานที่แห่งนี้มันเป็นที่อโคจรคุณหนู มันไม่เหมาะกับคุณหนูนะครับ
เธอไม่เข้าใจฉันเลยยังไงฉันอยากจะมาใช้ชีวิตแบบนี้บ้างปลดปล่อยตัวเองให้มาอยู่กับสายลมแสงแดดบ้างฉันเบื่อชีวิตในกรงแล้ว
เนี่ยแล้วควันรถมันเหม็นเดี๋ยวคุณหนูสูดเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ปอดคุณหนูอักเสบนะครับคุณหนู
ฉันอยากอยู่ข้างนอก
เฮ้ยเพชรเม็ดงามเลย ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
เท่จังเลยอ่ะ
มาไหมเนี่ยมาไหม
อยากจะมาคอนเน็กกับพี่ๆอะค่ะ
หน้าซีดไปอ่ะ
เฮ้ยน้องแต่งตัวไม่ได้อะพี่นะ
ใช่
มันไม่ได้อะ
ทำไมคะเนี่ย
ไหนดูหน้าดิดูปากดิโอ้ปากซีดมากเลย
ไม่ได้
มันไม่ใช่
ไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่ได้เลยค่ะการเป็นสกอยมันต้องมีหนี้ค่ะ
ต้องมีหนี้ถึง700,000อ่ะ
ไม่ใช่ มีอันนี้
อันนี้
อ๋อ
ไม่ใช่นี่ อุทัยทิพย์มันมืดเดี๋ยวเขามองไม่เห็นเรา
ไปดิเข้าไปเลยไอ้น้องแต่งให้
คุณหนู
พี่จะแต่งให้
มา ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวผมรอตรงนี้นะครับ
เปิดหน้าเลยเปิดหน้า
นี่ตัวใหม่นะ
เฮ้ย
คุณหนูทาเสร็จแล้วรีบลบนะครับเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เห็นคุณหนู
เงียบๆนะฉันขอร้องนะฉันเบื่อจะเป็นแล้วไฮโซเนี่ย
คุณหนูอย่าลืมนะครับเราเป็นลูกผู้ร่ามากดีนะคุณหนู เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่รู้ว่าผมจะซวยไปด้วยคุณหนูครับ
เฮ้ย
พวกเขาไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นใคร จริงๆแล้วฉันเป็นลูกคุณหนูอันสูงส่งแต่ว่าฉันจะมาลองใช้ชีวิตแบบนี้ดูบ้างสักวันหนึ่งอยากจะรู้ว่าพวกเขาเนี่ยจะอยู่กันยังไงจะใช้ชีวิตกันยังไง
ผมไม่อยากตกงานคุณหนู
โอ้ยกลับไปซะไป
ขอลองดู
คุยกันก่อนแล้วค่อยมาไป
เสร็จยังคะ
ยังแดงไม่พอ
แดงไม่พอ
ยังแดงไม่พอ
แดงพอยังคะเนี่ย
ยังค่ะมันต้องโดดเด่นกลางค่ำกลางคืนเขามองเราไม่เห็น
ยังดิ ใช่ให้เห็นชัดๆสกอยปากต้องโดดเด่น
นี่อย่างเงี้ยนะชัด
อวบอิ่มเลยนะคะ
ใช่ ว้าวเลิศ
ไหนดูสิ
ล้างออกยากไหมคะ
ไม่ยาก ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยาก
ชัวร์นะคะ
พร้อมยังนี่ถ้าทางอย่างนี้ได้เลยพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะไปเป่าลูกโป่งแจกเด็กๆเลย
ไม่ใช่โบโซ่
ไม่ใช่โบโซ่ อะไรของคุณคะเนี่ย
เฮ้ยแต่ได้น้องได้
เดี๋ยวทดลองนั่งรถก่อน
ได้แล้วได้แล้ว
เราลองนั่งนะ
ใช่ลองดูลองดู
อย่าไปใกล้ตัวน้องเขามากนะครับอย่าใกล้ตัวน้อง
ฮะ อะไร เฮ้ยโอ้
เฮ้ยอะไรวะ
อย่าเสือกอย่าเสือก เออเดี๋ยวเหงือกสั่นเหงือกดูเฉย
ดีๆดีๆไม่ใช่สอนเกาะดีๆเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปโอเคเกาะแน่นๆ
ดี เอาน้อง
นั่งดีๆแม่เต้า เฮ้ยนั่งตรงนี้ไปนั่งทำไมกับพื้นแล้ว
ไปตีลังกาอะไรลงไปข้างล่างล่ะ
คุณหนูเป็นอะไรไหมครับหน้า
เฮ้ยให้คนเขามีประสบการณ์ดิวะ ฮะ
แม่งเฮ้ย
คุณหนูอยู่พี่กลับกับผมเถอะ
เด็กแว้นนั่งดีๆดิ
ไฟมานานแล้วค่ะ
นั่งดีๆเอาขึ้นมา มา นั่งดูดิ
ได้เปล่า
นั่ง โอ้ยอย่าเกาะดิอย่าเกาะดิอย่าเกาะดิ อย่าเกาะดิ
เออค่อยๆดิ
เด็ก
เฮ้ยมึงเสือกอะไรหนาวะฮะ มึงนี่เสือกอะไรหนาฮะ เสือกอะไรหนาอยู่เฉย
โอ้ยตาลายหมดเลยพี่
มึงกลับไปเลยดีกว่าไปมึงกลับไปเลยดีกว่า
วุ่นวายมากเลยเนี่ย
พี่ครับอย่าทำอะไรน้องเขาเลยนะครับพี่
มึงนี่มึงติดอกติดใจแล้ว ติดอกติดใจเหรอมึงติดอกติดใจเหรอ ไอ้ แค่สั่งสอน
ยึกยักยึกยัก
ผมขอร้องนะครับพี่
เฮ้ย
ผมขอร้องอย่าทำอะไรน้องเขาเลยนะครับน้องเขายังไม่บรรลุนิติภาวะ
เอามาให้แล้วเลยดีกว่าโอ้โห
หายไปไหน
รู้
โอ้โหหัวล้างข้างแตก
เอ้ามานั่งเร็ว
ไปนั่งดี
สก๊อยอย่าเกาะเข้าใจไหม
เฮ้ยน้องชุดน้องไม่ได้ว่ะมันเลยนั่งไม่ถนัดไง
เหรอถอดดิ ใส่มาไหมเนี่ยไม่ได้หนาวเลยสักนิดเลย ปึ๊บ ทำนมที่ไหนอะ
ไม่ได้ทำค่ะมาฉันพร้อมแล้วค่ะ
มา
น้องนี่ถ้าน้องขาสั้นอีกนิดนึงน้องพิการแล้วเนี่ยน้องรู้ไหม
โอ้โห
อะไรของพี่คะเนี่ย
ไปจับ
โอ๊ยโอ๊ยพี่ ตี ช่วยด้วยค่ะ
พี่ครับบอกเขาอย่าทำ
อยู่เฉยเลย
ไอสัตว์ดูยังหมอ
นั่นก็ไม่ได้ดีก็ไม่ได้
พี่เอา มาขึ้นมา
ฝึกเข็นก่อนฝึกเข็นก่อน
เข็นก่อนลองเข็นก่อน
ไปเข็นมา
คุณหนูต้องมาทำอะไรแบบนี้ล่ะครับ
ยก
เยี่ยมเลย
เอาละทำอะไรกันอยู่เนี่ย เฮียเหนื่อยด้วย รถเฮียอะไรฝืดชิบหาย
เฮ้ย น้องเป็นสกอยต้องเต้นเป็นนะ
ใช่
รู้ป่ะเวลามีงานเนี้ยออกงานเนี้ยกระช่วงกระชาตินี่ถ้าได้เป็น น้ำหนึ่ง
อะไรพี่
โชว์เต็ปตีนแตกเขาดูดิ เดี๋ยว เขาไม่ได้ชวนมึงเต้น
ให้ดูท่า
อะไรเนี่ย เขาเต้นให้ดูเฉย
ใจเป็นพาไปเองค่ะ
ขอสเต็ปแบบไม่ต้องเหมือนเขาได้แต่ว่าเอาเซ็กซี่กว่านี้
ได้ค่ะ
ได้ไหมโอเคมา
โอเคค่ะ
นี่
เฮ้ยกูก็อายเหมือนกันนะเนี่ย
อายทำไมเล่า
อยากกลับบ้านแล้วค่ะ
เอางี้
อยากกลับบ้านแล้วค่ะ
คู่เลยคู่เลย
ประชันเลย
ดีมากเฮ้ยอย่างนี้เลย
แบบนี้
ดีดี ดี
เยี่ยม ยอด อาตาลี
กลับเถอะครับ คุณหนู โธ่คุณหนูกลับเถอะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เห็น
มึงทำอะไร นี่แกทำอะไร
ผมผิดเองครับ
ฉันบอกให้แกนะพาลูกฉันไปดูกิจการของฉันแต่กลับพาลูกฉันมาที่อะไรนาตาลีทำไมนาตาลีทำตัวแบบนี้
คุณพ่อคะคือหนู
หุบปาก
ยังไม่ได้พูดเลยครับพ่อ
พ่อจะให้แกดูกิจการร้านยาดองของเรา แต่กลับทำตัวอย่างนี้พ่อกำลังขยายกิจการ
คุณท่านเพิ่งกลับจากสนามฟุตซอลเหรอครับ
นี่ฉันเป็นเพื่อนเล่นกัน
ท่านชอบออกกำลังกาย
เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นคนรวยแต่งตัวอย่างนี้
เป็นเจ้าของสนามฟุตซอลด้วยครับ
เพื่อนเป็นใคร
เดี๋ยวก่อนอุ้ย นายท่านเฮ้ย เจ้านายเรา
จำไม่ได้แล้วไง
เอาโถลูกพี่จำไม่ได้ปกติไม่เคยใส่หมวก โทษครับ
นายมาทำไมที่เนี่ยฮะ
ฉันจะมาดูพวกแกและพวกแกก็ชักชวนลูกฉันมา
เดี๋ยวนี่ลูกนายเหรอเนี่ย
นี่คือลูกสาวฉัน
โถคุณหนู
หนูเองก็เบื่อชีวิตของคุณหนูแล้วค่ะคุณพ่ออยากเป็นเด็กแว้นบ้างค่ะ
แกอยากเป็นเด็กแว้นเหรอ
ค่ะคุณพ่อ
ถ้าอย่างนั้นหรอกมันถึงเวลาแล้วที่พ่อจะต้องเปิดเผยตัวตน
อุ้ยอะไรรั่วกับท่าน
เพราะอะไรท่าน
ขมเมา
ดูที่เขาเล่นเองก็ยังหัวเราะเลย
ถึงเวลาแล้ว
วิท่าน
พ่อจะต้องเปิดเผยตัวตน
อุ้ย
อ๋อนี่แหละ
นี่คืออะไรเนี่ย
นี่ไงเตะฟุตซอล
เด็กแว้น พ่อนี่แหละอดีตเด็กแว้น ทุกสายในเมืองนี้พ่อผ่านมาหมดแล้ว ถึงเวลาแล้วลูกที่พวกเราจะต้องรวมตัวและยิ่งใหญ่ดนตรีมา
ไปพายเรือดีกว่าไหมลุง
ไม่ได้ไปแข่งเรือ
สภาพไม่น่าเด็กแว้นเลย
เฮ้ยเต้นมาเต้นด้วยกัน
เดี๋ยวผมเต้นตามเต้นตาม
เต้นตาม
โอ้ ขวานหลุดมือ โอ้ยแม่ มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย จริงๆแล้ว
ยังมีอีกแล้วเนี่ย
มึงไม่ได้เป็นหรอกมันเป็นคนขับรถ
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ